TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับในการโยนปีกบินอีกท่าหนึ่งนะครับ จะเป็นการโยนปีกบินโดยการจับด้านปลายปีกบิน เราเคยจับตรงกลางมาแล้วนะครับ เราจับด้านนี้มาแล้ว ทีนี้เราจะมาจับตรงนี้ นะครับข้อมือเราเนี่ยอยู่ตรงนี้แนวนี้ครับวางข้อมือแล้วก็จับแบบนี้เพราะฉะนั้นจังหวะเวลาโยนเนี่ยน้ำหนักเนี่ยถ้าปล่อยมือมันจะร่วงอย่างนี้นะครับเราจะอาศัยแรงเหวี่ยงคือเหวี่ยงแบบนี้ ไปธรรมดา พอเราเหวี่ยงขึ้นไปเนี่ยทิศทางปีกบินจะกลายเป็นแบบนี้นะครับตอนที่เราเร่งคันเร่งเนี่ย ปีกบินจะย้อนกลับมาแบบนี้ แล้วก็จะบิดแบบนี้วิธีแก้นะครับเราก็ทำการดัน aileron ไปทางขวานะครับพอดัน aileron ขวาเนี่ยพอเข้ามาอย่างนี้พอดัน aileron ขวาปุ๊บเขาก็จะคืนกลับมาแบบนี้ แล้วเราก็บินต่อ ดูอีกทีนะครับเรามือจับด้านนี้นะครับประมาณข้อมืออยู่แถวแถวปลายปีกนะครับเหวี่ยงขึ้นไป พอเหวี่ยงไปเสร็จเนี่ยเรา follow มือตามไปแล้วก็ย้ายมือมานะครับปีกบินจะค่อยๆหมุนแบบนี้เราก็ดัน aileron ไปทางขวาเพื่อช่วยแก้ torque ปีกบินก็จะกลับมาตรงปล่อยมือ เราก็บินต่อมาดูกันครับ
เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราเหวี่ยงขึ้นฟ้าเลยครับเหวี่ยงขึ้นไป แล้วเราก็ follow มือตาม หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ย้ายมือมาดัน aileron ไปทางขวานะครับ
จับตรงปลายนี่นะครับ เหวี่ยงแบบนี้
มาดูภาพช้ากันนะครับ เราก็เหวี่ยงช้าๆเนี่ยเหวี่ยงขึ้นฟ้านะครับ ให้ปีกบินเนี่ยลอยตามมือขึ้นไปเลยนะครับ คันเร่งก็เร่งส่ง เห็นปีกขวาจะต่ำกว่าใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยแรง torque จะบิดขึ้นมา เราก็ดัน aileron ไปทางขวา เพื่อกันแค่นี้เองง่ายๆ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ